Morning เช้านี้วิวสวยมากครับที่หน้าบ้าน นี่เลยก็จะประมาณนี้แหละครับ อากาศดีด้วยโอ้ย ปลายฝนต้นหนาวแล้วบ้านเรา อากาศตอนเช้า นี่คือบรรยากาศหน้าบ้าน ครับ หน้าบ้านหน้าร้าน ว้าว นี่ลูกชาย นอนดูทีวีอยู่ โอ้ย สูดอากาศให้เต็มปอด นี่คือวิวหน้าบ้านนะครับ สดชื่น นี่ อยู่หน้าบ้านถ่ายให้ดู โควิดไม่ต้องไปไหนไกลครับ หน้าบ้านเราก็สวยแล้ว ยอดวิว ยอดวิวหน้าบ้านเราก็สวยแล้ว อืมโอเค เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูใหม่นะครับ เช้านี้ที่หน้าบ้านเรา อากาศดี สูดอากาศ สดชื่น